สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ KruNang ก็จะมาอธิบายการบ้านทักษะภาษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันต่อในแบบฝึกหัดที่สามนะคะ หน้าที่ยี่สิบ อ่ะ ข้อหนึ่ง ให้นักเรียนอ่านหนังสือเรียนแล้วตอบคำถามนะคะ เรื่องภัยเงียบจากหนังสือภาษาพาทีนะคะ ตัวอย่างเช่น อ่ะ ข้อหนึ่งทำไมแพนจึงมีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เกินกว่าหลักสูตรที่เรียน อ่ะ อันนี้พี่ปีที่แล้วเขาตอบไว้นะคะ อย่างเช่น อ่ะ เพราะว่าพี่ทศพี่ชายคนเดียวของแพน อ่ะ ของแพนนะคะ ซึ่งกำลังเรียนวิศวกรรมคอมพิวเตอร์อยู่เนี่ย เป็นผู้สอนให้นั่นเอง อ่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ เวลาตอบให้เอาให้อ่านเนื้อเรื่องในหนังสือภาษาพาทีเรื่องภัยเงียบ แล้วก็มาตอบคำถามตามที่เขาถามมานะคะ สำหรับเรื่องนี้จะมีทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันเนาะ อ่ะ ต่อมา อ่านหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำ บทที่สองเรื่องกระเช้าของนางสีดานะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นการอ่านหนังสือแล้วตอบคำถามเหมือนกันเนาะ เป็นเรื่องกระเช้าของนางสีดาจากหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ อ่ะ เรื่องนี้จะมีอยู่ทั้งหมด อ่ะ ห้าข้อเช่นกันเนาะ ต่อมาข้อสอง บอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำ อ่ะ ข้อย่อยที่หนึ่งเนาะ ให้ขีดเส้นโยงคำที่มีความหมายตรงกัน อาจจะเป็นคำศัพท์ทางคอมพิวเตอร์เนาะ อ่ะ อย่างเช่น ชัตดาวน์ แปลว่า ปิดเครื่องเนาะ อ่ะ เครื่องแฮงแปลว่าอะไรให้นักเรียนโยงตามความหมายเนาะ อีเมล อินเทอร์เน็ต แล้วก็เว็บไซต์นะคะ ต่อมาข้อสอง ให้ดูภาพและเขียนคำในช่องว่างเนาะ อ่ะ ให้ดูว่าภาพที่เขาให้มาเนี่ยคืออะไร อย่างข้อ อ่ะ ข้อหนึ่ง ภาพแรกก็คือคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ อ่ะ ภาพด้านล่างก็คือแป้นพิมพ์หรือภาษาอังกฤษเรียกคีย์บอร์ดนั่นเอง อ่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาข้อสาม อธิบายความหมายและแต่งประโยคเนาะ อ่ะ เขาจะมีคำมาให้แล้วให้เราเขียนความหมายของคำคำนั้นแล้วก็แต่งประโยคจากคำที่เขาให้มาแต่งจากคำนี้นะคะ อ่ะ ความหมายของประโยคสามารถหาได้ในหนังสือภาษาพาทีนะคะ อาจจะอยู่ที่หน้า สี่สิบเก้า อ่ะ อยู่ที่หน้า สี่สิบเก้า เนาะ อ่ะ เป็นการอ่านเพิ่มเติมความหมายก็คือพวกคำศัพท์นั่นเอง อย่างเช่นคำว่า ตัวปลิวใช่ไหมคะ อ่ะ ตัวปลิวเป็นคำเปรียบเทียบของการเดินที่เร็วกว่าปกติ เหมือนเร็วไปตามลม อ่ะ เราก็อาจจะเขียนสั้นๆก็ได้ว่าตัวปลิว อ่ะ หมายถึง เดินเร็ว อ่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ หมายถึงเดินเร็ว อ่ะ แต่งประโยคอย่างเช่น ฉันเดินตัวปลิว แบบนี้นะคะ ให้นำคำที่เขาให้มามาแต่งประโยคนะ อ่ะ ไม่ใช่เอาคำที่เป็นความหมายมาแต่งนะคะ เอาคำที่เขาให้มาแต่งประโยค อ่ะ ต่อมา ข้อสี่ ดูภาพกระเช้าสีดาแล้วเขียนคำบรรยายใต้ภาพ อ่า จากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่สองเรื่องกระเช้าของนางสีดานะคะ อ่า ภาพนี้จะมีอยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำเนาะ อ่ะ อยู่ที่หน้า สามสิบสอง ค่ะ เห็นไหม เหมือนกันเลย อ่ะ ให้เราเขียนอธิบายเรื่องกระเช้าสีดาแบบสั้นๆเนาะ อธิบายว่าลักษณะของกระเช้าสีดาเป็นอย่างไร อ่ะ ต่อไป ข้อห้า เขียนคำอ่านของคำต่อไปนี้ อ่ะ ให้เขียนคำอ่านตามคำที่เขาให้มานะคะ การเขียนคำอ่านเนี่ยจะต้องสะกดตรงตัว อย่างเช่น อ่ะ คำแรกอ่านว่าปราศัย อ่ะ แล้วก็เขียนปรอาปรา สออะยอใสนะคะ ใสใช้สอเสือ อ่ะ สุดสวาท อ่ะ สุดสวาทก็สะกดทีละพยางค์นะคะ สออุดอสุด สออะสะ หอวอาดอวาด แบบนี้เป็นต้นนะคะ เวลาเขียนคำอ่าน ก็จะอ่านออกมาได้ว่าสุดสวาท อ่า พอเขียนได้ไหมคะ อ่า ลองเขียนดูนะคะ อ่า ต่อไปเป็นเรื่องการฝึกการใช้ภาษา อ่า ให้นักเรียนเนี่ยนำคำในประโยคเขียนลงในตารางที่เขากำหนดให้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรื่องนี้ครูจะไปอธิบายเพิ่มเติมในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ครูจะอธิบายคร่าวๆก่อน อ่า อย่างเช่นข้อหนึ่ง ป่านหัวเราะ อ่า ประโยคที่เขาให้มานะคะ ป่านหัวเราะ ประธาน ประธานคือผู้กระทำ ส่วนภาคแสดงก็คือกริยาท่าทางอาการของประธานนั่นเอง อ่ะ ว่าประธานเนี่ยเขาทำอะไรเนาะ อย่างเช่นข้อหนึ่ง ประธานคือป่านใช่ไหมคะ ป่าน ภาคแสดงคือหัวเราะคือท่าทางของป่าน คราวนี้ให้เรานำคำในประโยคมาแยกใส่ลงในช่องในตารางนะคะ ป่านเป็นประธาน คราวนี้ประธานเนี่ยเขามีช่องให้สองช่องก็คือเป็นคำนามหรือคำสรรพนามใช่ไหมคะ ในที่นี้ป่านนะคะจะเป็นคำนาม ใส่แบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวครูจะไปอธิบายเพิ่มเติมในคลิปต่อไปนะคะว่าคำนามคำสรรพนามคำกริยาคืออะไรนะคะ หัวเราะเป็นภาคแสดงนะคะ เป็นท่าทางของป่านแบบนี้นะคะ เป็นต้นอ่ะหรือว่าข้อสองข้าน้อยรับปฏิบัติอ่ะประธานก็คือข้าน้อยใช่ไหมคะ เป็นผู้กระทำรับปฏิบัติคือท่าทางกิริยาอาการของเขานะคะ ข้าน้อยเป็นคำสรรพนามอ่ะรับปฏิบัติเป็นภาคแสดงนะคะค่ะทั้งหมดเรื่องการใช้ภาษาตรงนี้จะมีอยู่ทั้งหมดห้าข้อนะคะ ต่อมาข้อหก ต่อสำนวนที่เป็นสุภาษิตต่อไปนี้แล้วบอกความหมายของสุภาษิตให้ถูกต้องอ่ะเรื่องสำนวนสุภาษิตนะคะ อันนี้ก็มีอยู่ในหนังสือภาษาพาทีเช่นกันอ่ะอันนี้จะอยู่ที่หน้าอ่าหน้าห้าสิบสามนะคะอ่ะอย่างเช่นข้อหนึ่งคบคนให้ดูหน้าอ่ะเขาให้ต่อสำนวนนะคะ อย่างเช่นอ่ะในหนังสือก็มีบอกนะคะ คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้ออ่าคบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ หมายถึงจะพิจารณาคนหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ต้องพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบนั่นเองให้นักเรียนไปดูสำนวนสุภาษิตในหนังสือภาษาพาทีนะคะ อยู่หน้าห้าสิบสาม เขาจะมีบอกว่าสำนวนนี้แปลว่าอะไร หมายความว่าอะไรนะคะอ่ะต่อไปข้อเจ็ด หาคำที่มาจากภาษาต่างประเทศมาห้าคำแล้วแต่งประโยคคำภาษาต่างประเทศคือคำที่เรานำมาจากต่างประเทศนะคะนำมาใช้ไม่ใช่คำไทยแท้นะคะ เรื่องนี้ก็จะมีอยู่ในหนังสือภาษาพาทีเช่นกัน อยู่หน้า ห้าสิบสี่ นะคะ อ่า อยู่หน้า ห้าสิบสี่ เรื่องคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทย อย่างเช่น คำที่มาจากภาษาอังกฤษ อ่า อย่างเช่นคำว่าคอมพิวเตอร์ อีเมล search clip art เป็นต้นนะคะ หรือคำที่มาจากภาษาบาลีก็ได้ ปฏิบัติ บุญ ปฏิเสธ อัตโนมัติ อะไรพวกนี้นะคะ หรือคำที่มาจากภาษาจีน อ่า อย่างเช่นเกาเหลา ตั๋ว เฉาก๊วย ซาลาเปา เก๊กฮวย แบบนี้เป็นต้นนะคะ ให้นักเรียนเลือกมาแค่ ห้า คำ เอามาจากภาษาอะไรก็ได้ เป็นภาษาอังกฤษ บาลี สันสกฤต หรือว่าภาษาจีนก็ได้นะคะ อย่างเช่นคำว่า เกาเหลา อ่า ครูมาจากในหนังสือนะคะ อ่า เกาเหลาเป็นคำมาจากภาษาจีนนะคะ อ่า แต่งประโยคก็อย่างเช่น ฉันชอบกินเกาเหลา อ่ะ แต่งแบบง่ายๆได้ใจความนะคะ ไม่ต้อง อ่า แต่งประโยคยาวมากนะคะ อ่ะ มาข้อสุดท้าย ให้นักเรียนคัดบทร้อยกรองด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดและฝึกอ่านนะคะ อันนี้ง่ายมากๆให้นักเรียนคัดลายมือนะคะ จากบทร้อยกรองที่กำหนดให้ให้สวยงาม ให้สวยงามนะคะ เป็นตัวบรรจงครึ่งบรรทัด อ่ะ สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สัปดาห์นี้นะคะ การบ้านทักษะภาษาก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ